สวัสดีผู้ชม มาวันนี้กับข้าวง่ายๆให้หลานกิน นี่ไข่ไก่ห้าใบ กับข้าวง่ายๆวันนี้ทำให้หลานกินพี่น้อง ใส่รสดี นี่น้ำมันหอย ผงชูรสนิดหน่อย น้ำปลา วันนี้ตุ๋นไข่พี่น้องตุ๋นไข่ทรงเครื่องให้หลานกินหน่อย มื้อเย็น นี่จะใช้ ต้มน้ำเดือดแล้ว ใส่ ถ้วยไปแล้วใส่น้ำมันลงไปหน่อยพี่น้องเพื่อไม่ให้ เวลาเรานั่นรับไม่ให้ไข่มันติดกระทะ กับถ้วย นี่ก็ไปใส่น้ำพี่น้อง ที่เขาทำขายเขาบอกเขาใส่นมใส่นมแต่ใช้ก็ไม่รู้นะแต่ใช้ทำทีไรใส่น้ำทุกทีอ่ะพี่น้อง อร่อย ใส่นมแล้วมันจะเลี่ยนไปไง พอดีอ่ะ เดี๋ยวใส่อะไรลงไปก็ เนี่ยคนไม่ต้องหน่อยพี่น้อง ก็เดี๋ยวเรามีเต้าหู้ด้วย มีกุ้ง ปิดฝาไว้พี่น้อง เดี๋ยวตุ๋นไปไข่สุกก่อน กับข้าวง่ายๆวันนี้ทำให้หลานกิน ไข่ตุ๋นทรงเครื่อง มาดูกันพี่น้องได้ยังน่าจะได้แล้ว เนี่ยช้อน ส้อมจิ้มไปถ้าไม่มีน้ำไข่ที่ทะลักขึ้นมาแล้วใช้ได้เลยพี่น้อง อืม กุ้งตัวใหญ่ๆใส่ไป ทำให้หลานกิน จัดเต็ม ที่ กุ้งตัวเริ่มเริ่มพี่น้องไหม นี่เต้าหู้ เต้าหู้ไข่ ปิดฝา เดี๋ยวมารอดูตอนสุกกันพี่น้อง มาดูว่ากุ้งสุกยังพี่น้อง โอ้โหสวยเลยล่ะพี่น้องเลย สวยอลางเลยสวยอลางเลย อืมสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว คุณภาพครับถ้วยเลยพี่น้อง ขอบอก เห็นไหมเนี่ย อืม กระเจียวเอ้ย กระเทียมเจียว โรยไปเลย เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะใช้ออกมาไว้ข้างนอกให้ เดี๋ยวจะใช้ออกข้างนอกก่อน เดี๋ยวมาดูกัน นี่ท่านผู้ชมเป็นไงน่ารับประทานไหมพี่น้องเอ้ย น่าแจ๊ะน่ากินไหมเนี่ย ไข่ตุ๋น ทรงเครื่องใส่กุ้งตัวใหญ่ๆใส่เต้าหู้ไข่ โรยด้วยกระเทียมเจียวโอ้โหพี่น้องเลยขอบอกเลยกระเทียมเจียวเนี่ยถ้าใช้เจียวนะ พอเหลืองเอาลงแล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปหน่อยแล้วก็ เกลือไปนิดนึงเพื่อให้มันมีรสชาติ เนี่ยแล้วมาโรยบนกุ้งโรยบน ไข่ตุ๋นเนี่ยพี่น้อง เนี่ยไข่ตุ๋นกับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้คลิปสั้นๆง่ายๆทำให้หลานกิน น่ากินไหมล่ะมันแทบมองยังไม่เห็นไข่ตุ๋นเลยพี่น้องเห็นแต่เต้าหู้ เห็นแต่กุ้งตัวใหญ่ๆเห็นไหม เนี่ยตาชัยทำทีไรเกลี้ยงทุกทีพี่น้องไม่มีผิดหวัง กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ไข่ตุ๋นทรงเครื่องใส่กุ้งตัวใหญ่ๆใส่เต้าหู้ไข่โรยด้วยกระเทียมเจียว หอมกรุ่นเลยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย น่ากินนะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคน เนี่ย ดูแล้วกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดด้วยนะ กับข้าวตาชัยมีหนวดอร่อยทุกจานวันนี้เสนอไปเป็น ไข่ตุ๋นทรงเครื่องใส่กุ้งตัวใหญ่ๆใส่เต้าหู้ ให้หลาน รักของตาชัยกินเนี่ยเขาชอบมากเลยเนี่ย เนี่ย ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจนะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ